สำหรับคนปีระกานั้นในตำราได้กล่าวไว้ว่าคนปีไก่ฝีปากกล้าเจรจาเก่งพูดจริงทำจริงไม่ทิ้งขว้างและปีที่เสริมดวงกันจะคบหากันจะแต่งงานกันจะเป็นหุ้นส่วนกันจะทำธุรกิจร่วมกันกับปีที่เสริมดวงให้กันก็คือหนึ่งปีฉลูคนปีวัวช่วยเสริมการเงินสองปีมะเส็งคนปีงูช่วยเสริมการงานและสามปีมะโรงคนปีมังกรช่วยเสริมความรักส่วนปีต้องห้ามที่ตำราว่าชงกันก็คือปีเถาะกระต่ายป่า เพราะการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีวันสิ้นสุดมีปัญหาคาใจให้ขุ่นมัวอยู่เสมอ ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่นเมื่อมาคู่กันเราจึงไม่ได้กล่าวถึงด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม